แรกที่เพื่อนมาถึงสกอตแลนด์นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างค่ะ หลังจากที่กินข้าวมันไก่กันเสร็จนะคะ ก็ออกมารอรถไฟค่ะ พอขึ้นรถไฟปุ๊บเพื่อนก็หลับกันหมดเลยค่ะ คงจะเหนื่อยเพราะว่าเพิ่งบินมาถึงบ้านเราห่างจากในเมืองแค่ 15 นาทีนะคะนั่งรถไฟมาแป๊บเดียวก็มาถึงที่ในเมืองค่ะ และตามที่บอกนะคะว่าจะพามาเที่ยวตลาดคริสต์มาสค่ะ แล้วก็มาถ่ายบรรยากาศให้ผู้ติดตามดูด้วยนะคะ แต่ต้องบอกว่าคนมันเยอะมากๆเลยค่ะซึ่งการถ่ายทำวิดีโอทำคอนเทนต์ของเราก็พยายามมากๆนะคะ ที่จะไม่ถ่ายติดหน้าคนอื่นค่ะเดินกันไปไม่ถึงไหนเพื่อนก็แวะซื้อของกินก่อนเลยค่ะ อันนี้เป็นเครปแบบสไตล์ฝรั่งเศสนะคะ ระหว่างเพื่อนกินขนมอยู่ เราก็จะพาเดินนะคะว่าเขาขายอะไรบ้างค่ะ ก็คือพยายามถ่ายเท่าที่ได้นะคะ เพราะว่าคนเยอะมากๆเลยค่ะ เยอะแบบว่าแทบจะหยุดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือต้องเดินไปเรื่อยๆ ไม่แน่ใจนะคะว่าแต่ละอย่างเรียกว่าอะไรค่ะ ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินนะคะ ก็เลยบอกเพื่อนให้มาถ่ายรูปกับป้ายเอดินบะระก่อนค่ะ เพราะถ้ามันมืดก็จะไม่เห็นหน้าคนนะคะ และเครื่องเล่นอันนี้คือเพื่อนอยากเล่นตั้งแต่ก่อนมาแล้วนะคะ รู้สึกโชคดีนะคะที่มีแค่2ที่นั่ง เพราะถ้าให้เราขึ้นด้วยก็คงไม่ไหวค่ะ บอกเพื่อนว่าขอถือของรอข้างล่างดีกว่าค่ะ พอเพื่อนขึ้นไปแล้วก็เก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ เดี๋ยวไปฟังแล้วก็ไปดูกันค่ะ ฟังจากเสียงก็คงไม่ต้องบอกนะคะว่าสนุกแค่ไหน กรี๊ดกันมาเหนื่อยๆแบบนี้ต้องจัดอาหารไทยค่ะ พอคนไทยมารวมตัวกันสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือส้มตำนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหมือนปลาลุยสวนค่ะ เครื่องราดของเขาก็คือทำถึงมากเลยค่ะ นานๆมาร้านไทยทีแล้วก็ได้สั่งส้มตำกินนะคะ ฟินสุดๆเลยค่ะ จากนั้นเพื่อนก็อยากมาที่ผับแฟรงกินสไตน์นะคะ ก็มาดื่มกันนิดหน่อยค่ะ แล้วก็นั่งคุยกัน พอออกมาข้างนอกทั้งมืดแล้วก็ฝนตกนะคะ ก็เลยพากันกลับบ้านค่ะ ภาพมาที่เช้าอีกวันหนึ่งเลยนะคะ เราก็พยายามตื่นเช้าอาบน้ำแต่งตัวก่อนค่ะ เพื่อนจะได้ใช้ห้องน้ำสะดวก แต่สรุปไม่มีใครตื่นสักคนนะคะ เราต้องไปปลุกเขาวันนี้ เพราะทุกคนยัง jet lag อยู่ค่ะร้านที่เรามาวันนี้เป็น afternoon tea นะคะ หรือร้านจิบชายามบ่ายค่ะ อันนี้สามีเป็นคนจองให้นะคะ บอกว่าเป็นของขวัญต้อนรับให้เพื่อนๆค่ะ บอกตอนจองเขียนว่าขอโต๊ะติดริมหน้าต่างค่ะ เพราะจะได้เห็นวิวปราสาท แต่โต๊ะริมหน้าต่างมันสำหรับ2คนนะคะ ก็เลยได้โต๊ะห่างออกมานิดนึงค่ะ เหมือนการเรียนรู้วัฒนธรรมของคนที่นี่ค่ะ ที่เขาจะชอบจิบชาและกินกับอาหารคาวหวานค่ะ ก็จะมา 3 ชั้นแบบนี้นะคะ ล่างจะเป็นพวกแซนด์วิชค่ะ ชั้นที่ 2 จะเป็นสโคนนะคะ แล้วก็ชั้นที่ 3 จะเป็นของหวานค่ะ ตามธรรมเนียมเขาก็จะกินจากชั้นล่างขึ้นไปด้านบนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแซนด์วิชแซลมอนค่ะ อันนี้จะเป็นแซนด์วิชไข่กับมายองเนสนะคะ และอันนี้จะเป็นแซนด์วิชแตงกวาค่ะ แล้วอันสุดท้ายก็จะเป็นแซนด์วิชแฮมนะคะ แซนด์วิชแบบมาตรฐานของ afternoon tea นะคะ ที่ใช้ขนมปังแบบตัดขอบค่ะ ชั้นที่ 2 ก็จะเป็นขนมสโคนนะคะ คนที่นี่จะออกเสียงว่าสกอนค่ะ ก็จะเอามากินกับเนยครีมแล้วก็แยมค่ะ ส่วนชั้นสุดท้ายจะเป็นของหวานนะคะ ซึ่งมีให้เลือกหลายอย่าง เราเลือกเป็นบานอฟฟี่พายมาค่ะ ขอจบวิดีโอตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันวิดีโอหน้าว่าจะพาเพื่อนไปไหนต่อค่ะ